และแล้วเวลานี้ก็มาถึง เย้ เวลาที่สัตว์เลี้ยงนะคะ โหมดสัตว์เลี้ยงเปิดแล้ว และนี่สิ่งที่เราได้มา แพนด้าน้อยน่ารักมาก โอเค วิธีการได้รับแพนด้านะคะ ก็คือเข้ามา ล็อกอินในเกมนะ ก็คือเข้ามาในเกมนั่นแหละ ตอน 1 ชั่วโมงหลังจากอัปเดตนะคะ วันนี้อัปเดต3 ทุ่มเนาะ ก็เข้ามารับน้องได้3 ทุ่มถึง4 ทุ่มนะคะ พอ4 ทุ่มปุ๊บน้องจะไปเลย นี่เดี๋ยวพาไปดูว่า รับน้องได้ตรงไหน นี่ตรงนี้ความจริงมันจะมีต้นไผ่สูงๆอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีน้องแพนด้าให้เรารับนะ แต่ตอนนี้หมดเวลาไปแล้วน้องแพนด้าไปแล้ว แต่ เราได้น้องมาแล้ว เย่เราได้น้องมาให้ทุกคนดูแล้วนะคะ ส่วนซุ้มตรงนี้คือซุ้มไข่เราซื้อ นี่คือสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในไข่นะคะ เราจะสุ่ม 100% เนี่ยถูกแบ่งออกเป็นเท่าๆกันเลย 33.3 นะคะ เปอร์เซ็นต์การออกเท่ากันหมด ไม่มีการดวงดีดวงแย่หรืออะไรทั้งนั้นนะคะ ซื้อได้กี่ใบอะ No stock ซื้อได้ใบเดียว ไข่สัตว์เลี้ยงใหม่จะมาในอีก 25 นาที เรามาดูกันดีกว่าว่าน้องแพนด้าสุดน่ารักของเรานะคะ เขาใช้ชีวิตอยู่ยังไงในสวนของเรา เขาจะกินยังไง เขาจะนอนยังไงป่ะ อุ๊ย อุ๊ย น้องน่ารัก สวัสดีจ้า น้องแพนด้า หนูชื่ออะไรดีลูก หนูชื่อ อุ๊ย พอเอาเมาส์ไปจี้ที่น้องนะคะ มันมีอายุแบบหลอดอายุขึ้นด้วยนะคะ น้องโตนะทุกคน น้องไม่ได้แบบตัวเท่านี้ตลอดไปหรือเปล่านี่เห็นไหม อายุ1 ขวบแล้วตอนนี้ อุ้ยแล้วน้องจะไปสุดที่อายุเท่าไหร่อ่ะ น้องตุยได้ไหมอ่ะ ไม่อยากให้ตุยเลยอ่ะ โอเค น้องทำอะไรบ้างพอเราปล่อยน้องมา นี่ อุ้ยเราอุ้มได้เหรอ น้อง พอเรากดอุ้มนะคะ น้องอยู่ในกระเป๋าเราเลย เราอุ้มน้องไปมาได้ เราอุ้มน้องมือเดียวเองเหรอ น้องตัวใหญ่กว่าเราอีกนะ แล้วเราทำอะไรได้อีก เราทำอะไรกับน้องได้บ้าง ให้อาหารเหรอ คุณไม่ได้ถือผลไม้ ราสเบอร์รี่ขาประจำอ่ะ น้องกินไหม กด F ให้แล้ว 0.22 ฮังกรี น้องหิวอยู่เหรอ น้อง แล้วน้องกินข้าวเองได้ไหม อ๋อ เขาบอกว่าทุกๆ3 นาทีนะคะ2 นาที 59เนาะ ตีไป3 นาที ทุกๆ3 นาทีเนี่ย น้องจะกินต้นแบมบูนะคะ ต้นไผ่ และจะให้โบนัสเรา 1.52 เงินเหรอ ให้เงิน จริงเหรอ อุ๊ย เดี๋ยวน้องกินแต่ต้นไผ่เหรอ หรือว่าน้องกินได้ทุกอย่าง แต่ว่าจะให้โบนัสแค่ต้นไผ่ อุ๊ย แต่น้องน่ารักมากเลยอะ ทุกคนได้ยินเสียงน้องป่ะ น้องร้องแบบ อี้ อี้ อย่างเงี้ย แพนด้าร้องงี้เหรอ โอ้ไม่รู้แหละ แต่น้องน่ารักเวอร์ โอเค ปล่อยน้องแพนด้าไปก่อนนะคะ นี่สิ่งที่เราซื้อมาเมื่อกี้นี้ สิ่งที่เราซื้อมา อ้าว ไม่ได้ฟักเลยหรอ โอ้โห ตื่นเต้นน่ะ รอก็ได้ค่ะ น้องแพนด้าไปไหนล่ะ แพนด้า สวนมัมมี่รกไปหน่อยนะ ขอโทษที หนูหาอะไรกินได้ไหมเนี่ย ในเมื่อน้อง บอกว่าน้องกินต้นไผ่ เราไปซื้อต้นไผ่ให้น้องกัน ลุงแซมบอก มันหมดนะนางหนู รอใหม่นะ1 นาที อุ้ยทุกคน มีพริก อันนี้คือพริกแดงเลยอะพริกแดง พริกสีแดง มันคือเมล็ดพริกนะคะ อัปเดตมาใหม่พร้อมสัตว์เลี้ยงแน่เลยอะค่าความหิวน้องลดปะถ้าลดแสดงว่าเราอาจจะต้องป้อนข้าวน้องตลอดนะคะ แต่คิดว่าไม่น่านะ น้องเดินในสวนเรา โอ้ย ทุกอย่างมันช่างเกะกะไปหมด ใครไม่ทันอีเวนต์ฟรีแพนด้าไม่เป็นไรนะคะ คือน้องแพนด้าเนี่ย stack น้องก็คือ stack น้องอย่างที่บอกคือทุกๆ3 นาทีเนี่ย ถ้าน้องกินต้นไผ่เข้าไปนะคะ มันจะให้โบนัสเงินเฉยๆนะ มันแบบว่าไม่ได้แบบมีผลไม้วิเศษเกิดมาน้องหาผลไม้วิเศษให้อะไรอย่างงี้ไม่เป็นไรนะคะ น้องคูณเงินให้เฉยๆ แต่เรื่องความน่ารัก ก็ห้ามความเสียดาย โอ้พูดไม่ถูก แต่เรื่องความน่ารักมันห้ามความเสียดายกันไม่ได้หรอกนะคะ ฮิฮิพอน้องน่ารักมาก แพนด้า แพนด้าน้อย อุ้ยเราเอาต้นนี้มาป้อนน้องดีไหม ทำไมต้นไผ่มันหายไป อ๋อ น้องกินต้นไผ่เราไปเหรอ แสดงว่าน้องกินข้าวเองได้นะคะ นี่ เนี่ย ฟีดแพนด้า งำวู้อุ้ย ได้ยัง อุ้ย ได้แล้วเฮ้ย ตื่นเต้นอ่ะเฮ้ย ฟักแล้วทุกคน มันฟักแล้ว อุ้ยนี่กระต่ายมือกระต่ายใน trailer ทุกคน โอ้ยน่ารัก อุ้ยน่ารักแบบ น่ารักมาก โอเค น้องทำอะไรได้ไหน เราปล่อยน้องลงไป วางเลย อุ้ยน้องตัวใหญ่อะเนี่ย ตัวเท่าแพนด้าเลยคิดว่าจะตัวเล็กนะคะ ทุกๆ 44.68 วินาที น้องจะกินแครอท เพื่อ อ๋อ stack เดียวกันนะคะ เพื่อคูณ 1.52 สำหรับเงินนะคะ ลุงคะขอแครอทด่วนด่วนด่วนเลยค่ะ โอ้โห เหลือแค่6ชิ้นนึงเหรอ อุ้ยมาแล้ว อุ้ยเหมือนรู้ว่าเราปลูกให้ อุ้ยน้องกิน ทุกคนเห็นน้องกินไหม น่ารักมากเลยอะบอกเลยนะคะว่าอีเวนต์เนี้ยคืออีเวนต์ที่แบบ สุดปัง สุดแบบ สุดอย่างชอบ สุดอย่างใจฟูนะคะ สุดๆไปเลย โอเค เราไปฟักไข่ต่อนะ ฟักทีก็10 นาทีนะคะ ได้อยู่ ไม่นานมาก แล้วฟักที่เดิมเลย ถ้าเราได้น้องกระต่ายซ้ำแล้วทำไงอะ อยากได้แบบหลากหลายอะไปดูซิว่าพริกมาหรือยัง อยากจะปลูกพริกให้ทุกคนดูมากๆเลย <gasps> เมล็ดพริกเพียงหนึ่งเดียว ที่คุณลุงเขาเอามาเติมสต็อกให้แล้ว ปลูกตรงนี้เลย ต้นพีชล่องหนนะคะที่เราครั้งที่แล้วที่เราบักจำได้ไหมดู นี่ต้นจริงๆเป็นแบบนี้นะคะสวยนะเนี่ยดูดิ ต้นจริงๆเป็นแบบนี้ มันต้องอย่างนี้สิครั้งที่แล้วคืออะไรอ่ะอุ้ยไข่เป็นไงบ้าง1 นาทีครึ่ง น้องแพนด้า อุ้ยน้องแพนด้าน่ารักมากอ่ะทุกคนคือแบบตุ้ยหนุยมันแบบจำมั่มมัน แล้วน้องกินผักอย่างอื่นด้วยไหมอ่ะหรือว่าน้องกินแค่ไผ่อ่ะ โอ้โหกระต่ายนี่โฉบแครอทแล้วไปเลยนะคะกินไวมากเย่ซื้อมาอีกแล้ว1 ฟองไปกลับสวน Common Egg วางเลยค่ะ นี่ ปรับระหว่างจะเปิดนะคะน้องกระต่ายมายืนดูด้วยค่ะอ่ะมามีเปิดให้ดูด้วย เพื่อนใหม่ของหนูนั้นคือตัวอะไร อุ้ย ได้น้องหมาโกลเด้นมา ทุกคนได้น้องหมาโกลเด้นมา อุ้ย อันนี้คือ น้องทำอะไรได้ไม่รู้อ่ะแต่ว่า มันเป็นสีแปลกๆนะคะคือ อุ้ยน่ารักอ่ะ เรามาปล่อยน้องสู่ฟาร์มของเรากันเถอะ1 2 3อ้าว อุ้ยตัวใหญ่นะ รู้สึกว่าใหญ่กว่าแพนด้าหรือเปล่าคะแพนด้าอยู่ไหนอุ้ยใหญ่กว่าจริง อุ้ยหมาเราตัวใหญ่มากแล้วน้องหมากินอะไรน้องทำอะไรได้บ้างอะ ติดแครอททุกๆ1 นาที ได้ 10% มีโอกาส 10% นะคะที่จะขุด เขาเรียกอะไรนะเมล็ดพันธุ์แบบแรนดอม เนี่ย น้องร้องด้วยอ่ะหนูขุดให้ดูหน่อย อุ้ยน่ารักแบบ น่ารักแบบ น่ารักมาก อุ้ยนี่ไงขุดแล้ว น้องขุดไม่เจอ น่าจะขุดไม่เจอนะคะ เพราะว่า นี่คือมันมี 10% นะคะที่จะขุดเจอแค่ 10% ทีนี้เรามาดูกันว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ย ตัวเนี้ยไม่รู้ว่าจะใช่น้องหมาสีขาวหรือเปล่านะคะเจ้าลักกี้ ชื่อลักกี้ จะออกมาเป็นหมาสีขาวหรือเปล่าไม่รู้อยากรู้สแต็กเหมือนกันนะคะอุ้ยระหว่างนี้ดูต้นพริกทุกคนอุ้ยโตติดต้นทุเรียนนะดิเดี๋ยวเราจะ ย้ายต้นพริกมาไว้ตรงนี้นะคะ ไว้กับแครอทแล้วกันเบียดเบียนนิดนึงนะ ตรงนี้ โอเคย้ายพริกมาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเก็บ ขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะนี่คือพริกผลแรกของเราหนัก 5.71 โลนะคะอันแรกของเราอุ้ยมันใหญ่นะเนี่ยถามราคาหน่อยค่ะ โอ้โห 10,000เลยเหรอ อันนี้ในใจคิดไว้ว่าน่าจะประมาณสัก 2,000 อะไรแบบเนี้ย แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมทุกคน คือมันมีออร่าแบบว่าน่าจะความเผ็ดร้อนออกมา ถือว่า ดีสวยงาม ไม่รู้ว่าออร่านี้ คือมันมีทุกอันนะคะ เดี๋ยวพาไปดู นี่มันมีทุกอันเลยพริกนะคะ ไม่น่าจะเกี่ยวกับว่าติดออร่าหรือไม่ติดออร่านะ พริกน่าจะเป็นแบบนี้นะคะ และแล้วเวลาที่รอคอยก็มาถึงตัวที่จะได้ขอให้เป็นน้องหมาสีขาวแล้วกัน เราจะได้รู้ stat ทั้ง3ตัวเลยนะคะ เตน เฮ้ย ดวงดีมาก ดวงดีมากๆ เราได้น้องลักกี้มา เราโชคดีมากค่ะ เราได้แบบ3ตัวไข่3ใบ ไม่ซ้ำเลย เราได้ไม่ซ้ำเลยหรือว่าคนอื่นเขาก็ได้ไม่ซ้ำกัน น้องมีออร่าอะไรบางอย่างออกมาเมื่อกี้เห็นไหมทุกคน แล้วเราก็ได้ เนี่ย น้องให้แครอท seed เรามานะคะ สุ่มได้แครอท มาเรามาปล่อยน้องคนนี้สู่ฟาร์มของเรากัน 1 2 3 คุณไม่สามารถมีสัตว์ได้3ตัว ไม่ น้องแพนด้า มามีขอเก็บหนูก่อนได้ไหมลูก อ่ะ ปล่อยเลย 1 2 3 ไปไหนหรอ อ๋อ อุ๊ย น้องตัวเล็กมาก ทุกคนเทียบกับพี่โกลเด้น ดูพี่โกลเด้นดิ แล้วดูน้อง เฮ้ย น้องเป็นลูกหมา puppy น้องเป็น puppy ลักกี้ ลักกี้ หนูทำอะไรได้ลูก ทุกๆ1นาทีนะคะ มีโอกาส 5% ที่จะขุด อ๋อ random seed อ๋อ ตัวนู้น โกลเด้นทุกคน โกลเด้นเป็นรุ่นพี่ของตัวนี้พูดง่ายๆเลย stat เหมือนกันเป๊ะ แต่ว่า ลักกี้นะคะ มีโอกาสแค่ 5% ในการขุดเจอ seed นะ แต่ว่าพี่โกลเด้นเขามีโอกาส 10% นะคะ เราไม่ต้องหาตัวไหนแล้วนะคะ เรามีครบแล้ว เรารู้ stat ของทุกตัวแล้วนะ อ่ะ ปล่อยแพนด้าเข้าบ้าน โอเค เดี๋ยวน้องคนนี้เราอุ้มไว้ เดี๋ยวเราอุ้มไว้เลย เดินไปไหนเราอุ้มตลอดเลย สวัสดี โอ้โห ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลย สวัสดี โอ้โห อ่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคน โอเคค่ะ ทุกคน อัปเดตครั้งนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ เราเก็บสัตว์ครบทุกรูปแบบแล้วที่อัปเดตมาในครั้งนี้นะ แล้วก็ได้แพนด้ามาด้วย แพนด้านี่เรียกว่า rare ไหม เขาก็ rare อยู่นะ เพราะว่ามัน รับได้แค่1ชั่วโมงนะคะ ใครที่ไม่เข้าเกม1ชั่วโมงหลังอัปเดตนี่คือก็ไม่ได้เลยนะคะ นี่น้องแพนด้าตัวนี้ ถือว่า rare อยู่ ส่วนอัปเดตครั้งหน้าเนี่ยจะมีสัตว์มาเพิ่มไหม แต่คิดว่าน่าจะมีนะคะ เพราะว่าใน trailer เนี่ยเห็นหมูด้วยใช่ไหมทุกคน เห็นหมู เห็นเป็ด แล้วก็เห็นอะไรนะ เห็นแมงปอปะ เขาเรียกว่าแมงปอปะ เดี๋ยวอาจจะมีเข้ามาเพิ่มนะคะ ต้องรอหน่อย สำหรับวันนี้ลาก่อนนะ บ๊ายบาย